กระแตก่อนเลยค่ะ
ได้
คือ เจ้าของบ้านนะนะคะเขาเขาได้เขาเขาได้เปลี่ยน ลูกบิดเขาบ่อยมากเพราะว่าพอเขาเปลี่ยนไปเนี่ยเหมือนเหมือนลูกบิดเขาเสียบ่อยมากพอเขาเปลี่ยนไปเนี่ยสักพักหนึ่งลูกบิดก็เสียอีกเขาก็เลยแบบ
อืม
ไม่ไหวแล้วอ่ะเขาก็เลยถ่ายเลยว่าทำไมเขาตอนนี้เขารู้สาเหตุแล้วว่าทำไมลูกบิดเขาถึงเสียบ่อย
อืม
เอาลูกบิดประตูเปลี่ยนแล้วก็เสียเปลี่ยนแล้วก็เสีย
ใช่ค่ะ ใช่เขาได้ถ่ายคลิปเอาไว้ไปดูเลย
เออ
อ่ะมาเลยครับ
คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตที่ลูกบิดประตูให้ดีเพราะว่ามันกำลังเคลื่อนไหวได้เองทั้งๆที่ไม่มีใครไปแตะต้องลูกบิดนี้เลยซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่ไม่มีใครสามารถทำได้หรือนี่จะเป็นพลังงานลี้ลับที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้
เสียงอะไรอะตาอะไรอะ เสียงน่ากลัวมากเลยอะ น่ากลัวว่ะ
ไม่มันเหมือนแบบ เหมือนมี มีอะไรสักอย่างไปแบบบิดแบบแรงๆอ่ะ
ใช่ อันนี้คือ มันทำได้ไหมอะทำทำทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะพี่บอง ไม่ได้ว่ะ
เพราะว่าประตูมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาด้วย
เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยอีกฝั่งนึงเนี่ยมันก็ไม่มีคนอยู่นะผมให้ดูอีกที
อ๋อนี่ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ
อ่ะมา
โอเคเออต้อง
น่ากลัวน่ากลัวเลยนี่น่ากลัวคุณตั๊กอ่ะคุณตั๊กมา
ให้น้อง อืม เราท้าอีกแล้วนะเลยเดี๋ยวพลาดนะเลยเดี๋ยวพลาดขึ้นไม่ได้นะ
คุณตั๊กว่าไงคุณตั๊กว่าไงคุณตั๊ก
คลิปนี้นะครับ มีเด็กอยู่คนหนึ่ง
อืม
ได้ไปเดินเที่ยวในป่า
อืม
เดินเที่ยวอยู่ในป่า แล้วก็หลงป่า ห้าวันเต็มๆครับ
อืม
ทุกคนก็คิดว่า เด็กน้อยคนนี้น่าจะเสียชีวิตแล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็มี มีชาวบ้าน ไปตามหาเด็กผู้ชายคนนี้
อืม
ในระหว่างที่เดินเนี่ยเขาเองก็ถ่ายกล้องวิดีโอไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วสิ่งที่พบเห็น กับไม่ใช่ ศพเด็ก แต่
ผมลุ้นอยู่อ่ะคุณตั๊ก
เออเอาเอาเอา
ไปไหนอ่ะ
อะไรยังไง
ไม่แล้วคุณจะดูได้เหรอเนี่ย
เออ
เปิดดู
เอาโอเคเอาเปิดคลิปป่ะ
อ่าโอเคโอเค
คลิปนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านในต่างประเทศกำลังตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่หายตัวไปในป่าซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่า
เกตทางด้านซ้ายคลิปดีๆ
เด็กผู้ชายคนนั้น เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มีคนแอบต้นไม้ครับผมเห็นครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เด็ก เด็ก ก็คนอ่ะก็เด็กอ่ะ
เออคุณเด็กเนี่ย
ก็เด็กอ่ะ
ก็ผิดผิดเหรอครับ
เอาเรามาทำไมอะเด็กอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะตั๊ก
วิญญาณของเด็กคนนั้นแหละฮะเออ
ไหนอ่ะตา
เออ
ก็ พี่ลองเปิดดูใหม่ดิฮะ
อีกทีเนี่ยอ่า
พี่ลองดูดีๆนั่นแหละ
อ่าอ่า
นี่คือเด็ก
วิญญาณเด็กของนั้นใช่
เด็กคนนั้นที่เขาตามหาอยู่
ใช่แต่ไม่พบศพพบแต่วิญญาณ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะปรากฏวิญญาณของเด็กชายผู้นั้นยืนอยู่หลังพุ่มไม้
ไปเอามาจากไหน
ไปก๊อปจากหนังเรื่องอะไรมาเปล่า
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะ
แล้วทีเมื่อคราวก่อนนะฮะ
เออ
พี่กิตเองก็เฟล
เออ
ผมนี่แหละที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ
โอ้โห
วันนี้คุณมาซ้ำเติมผม เฮ้ยพี่กิต
มีมีแต่ซ้ำเติม
ไม่ใช่นะคุณกิต We are brother พี่น้องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเหลวไหลมากนะครั้งเนี้ยตอนนี้กระแตถือว่าเขาดีกว่านะ
คุณตั๊ก โอ้แต่
อะไรฮะ
กระแตเขา
ดี
นี่ฮอต
ดีกว่านะเขาเออดีมาก
มากดีมากด้วย
แต่ฮอตมาก
เออคุณไม่ไหวอันเนี้ย
เตรียม
อันนี้คุณแบบว่าคุณสอบตกเลย
เตรียมพกเตรียมผ้าเลยไว้ให้เรียบร้อย
เอามาคุมหน้าตัวเองอายเขา
อ๋อไม่ต้องกลัวกลัวไม่ใช่ไหม
ไม่ต้องมีผมก็ได้นะครับไอช่วงคลิป battle เนี่ย
ดูของผมดีกว่า
นี่เดี๋ยวเออเนี่ย
ดูของผมดีกว่า ของผมเนี่ยเป็นภาคต่อถ้าเกิดว่าใครติดตามรายการคนอวดผีเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามีอยู่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมเคยมานำเสนอทีหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถ่าย วิดีโออยู่ในบ้านนะครับคือเขาถ่ายเหตุผลที่เขาถ่ายเพราะว่าเขาได้ยินเสียงร้องของผู้หญิง นะครับร้องดังมากเหมือนแบบกรี๊ดอะไรแบบเนี้ยเขาก็หยิบวิดีโอเข้ามาแล้วก็เลยไปถ่ายว่าเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในบ้านหรือเปล่าปรากฏว่าถ่ายไปถ่ายมาตามเสียงไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่เห็นอะไร แต่พอหันฟึบกลับมาอีกด้านหนึ่งเหมือนเป็นเงาดำวิ่งเข้ามาใส่ใส่กล้องตอนที่เรามาให้ดูใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้เป็นภาคต่อภาคสองเขาเอามาถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ไอ้เงาดำนั้นเนี่ยเขาเนี่ยโผล่มาเห็นชัดมาก
อ่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เห็นไหม
ข้อมูลเขาแน่นเลยเนี่ย แล้วคนเดิมถ่ายป่ะ
คนเดิมคนเดิมนะฮะนี่เป็นผู้ชายคนเดิม
คนเดิม
คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านพยายามจะพิสูจน์วิญญาณในบ้านของตัวเองอีกครั้งหลังจากที่เคยถูกวิญญาณเข้าจู่โจมมาแล้วคุณผู้ชมสังเกตตรงประตูให้ดีนะครับ
จบปะ ปะ เดิมเลยบ้านหลังเดิมเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่านี่ไงนี่ไง
แต่ปรากฏว่าไม่เห็น คือถ้าเกิดคือถ้าเกิดว่าเป็นเมคเหมือนกับแบบเป็นเด็กมาอย่างเงี้ยพอวิ่งไปปั๊บคือมันเร็วมากนะ
อืม
โผล่ปั๊บเขาวิ่งชาร์จเข้าไปเลยแล้วก็ไม่เห็น
ซึ่งเจ้าของบ้านก็สามารถจับภาพวิญญาณหญิงสาวที่โผล่ศีรษะออกมาแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ
เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วพอปึ๊บมาอ้าวหายเลย คราวที่แล้ววิ่งเข้ามาหากล้องใช่ไหมป๋องคราวนี้วิ่งหายไปเลย ขึ้นไปไม่มี
จบแล้วเหรอ ที่ผิดหวังกับกิจกับกับตั๊กมากผิดหวังกันทั้งคู่มากๆคือกระแต
จบแล้วเหรอ
จริงแล้วก็เฉยๆเนาะ
นะ
เออ
กระแตดีสุด
ก็ จริงๆก็ ทำขึ้นมาได้อ่ะ
เฮ้ยเราต้องรวมพลังกันแล้วตั๊ก
อืมอืม
เรา
อะไรอะไร
รวมพลังกันแล้ว
ตุกเดียวได้ครับผม
อืม คือคุณสองคนกำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยนี่รายการคนอวดผี
ไม่เนี่ย
นี่คุณเอาปลาหี่มาเล่นกันเหรอ
มาเนี่ยน่ากลัวแล้วพี่ป๋อง
น่ากลัวตรงไหนกีด
อ๋อแอบถ่ายก็ได้
เออน้องก็ดู
แป๊บเดียวไง
กว่ากว่าเขาจะเดินขึ้นไปบันไดก็เนี่ยเขาคานคานคานขึ้นบันไดหนีไปแล้ว
นี่ไง นี่ไง
หนีเลยใช่ไหมเออวิเคราะห์
นี่ไง วันนี้อย่างที่บอกว่ามีคลิปจากทางบ้านมาให้ดูกันด้วย
ครับ
อีกแล้วเหรอคะ
นะ
อ่าลองดูด้านนี้
นะครับ คลิปอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเป็นคลิปที่ถ่ายได้ในงานพิธีเข้ากรรม
ครับ
ที่จังหวัดลำพูน
ครับ
นะครับซึ่งงานนี้เป็นการอบรมเข้าค่ายโดยมีก็เรียกว่ามีพระเนี่ยมาสอนเด็กๆนั้นสวดมนต์แล้วก็สวดภาวนา
ครับ
นะครับแล้วก็ระหว่างที่กำลังทำพิธีเนี่ยเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
อ่า ครับ
นะครับน่าสนใจมากแล้วก็น่าติดตามมาก
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับไปดูพร้อมๆกัน
ครับผม ดูนะครับ
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ในงานพิธีเข้ากรรมจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นพิธีที่พระสงฆ์ได้สอนให้เด็กๆสวดมนต์และสวดภาวนา
น้องก็มี
แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งในระหว่างกำลังทำพิธี
ขึ้น
ข้างหลังชัดมาก
อืม แต่เด็กคนอื่นเขาก็ไม่ได้มี มีท่าทางอะไรนะ
ไม่แล้วคนไม่ตกใจเหรอ
เนี่ยเออ
นี่คือวิธีอะไรฮะ
เขาเรียกว่าเป็นพิธีเข้ากรรม อ่า แต่ว่าลักษณะแบบนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวตัวตัวพี่เองเคยเห็นบ่อยนะตามสำนักสงฆ์หรือว่าตามสถานที่แบบเนี้ยที่เวลาทำพิธีใช่ใชู่ใช่
พิธีไหว้คร เห็นบ่อยมาก
กาญจนบุรีครับ
อืม
กาญจนบุรีทุกเดือนสิงหาคมดังมากครับ
ครับ
คนเป็นพัน
อืม
แล้วก็ไปอยู่ก็จะมีเนี่ยลักษณะแบบนี้เป็นพระสงฆ์นะฮะมีการสวดแล้วก็ให้คนเนี่ยนั่งเป็นเป็นเป็นลานใหญ่ๆเลยนะ
อืม อืม
นั่งเสร็จแล้วปั๊บก็เหมือนกับให้ตัวเองเนี่ยบ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ยเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง
ใช่
ระลึกระลึกถึงกรรมที่เคยทำมาบางคนเนี่ยเคยไปฆ่าวัวมาฆ่าหมูร้องเป็นหมูเลยนะ
อืม เออคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับได้มาจากคุณธัญธรธาทวงศ์นะครับรถจักรยานยนต์
ครับ
Honda Scoopy i ก็มอบของรางวัลให้มูลค่า ห้าพัน บาท
แล้วก็
นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับทุกคลิปเลยนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคลิปที่จากทางเพื่อนส่งมาหรือว่าคุณไปถ่ายเองในสถานการณ์จริงหรือว่าบรรดาพี่น้องหรือญาติอะไรก็ได้นะครับส่งเข้ามาได้เลยถ้าเกิดได้ออกอากาศก็จะได้รับรางวัลแบบนี้ <laughs>